สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเล็ก ชาแนล นะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพี่หมีนะคะ มีคนจับหน้าต้องตามากเลย
มันโหลด
ใช่ไหม
นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ
มีแต่คนจับตามองใช่ไหมคะไม่จับตามองกันไหนสีแนมเห็น
ใช่ นะคะ
มันโหลดไง
ต้องใส่ชุดที่
ติดตลกอีกแล้วเอื่อยเรานะคะ
จ้า
ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เข้ากับมาไลฟ์สดพี่น้องนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็รอขึ้นช่วงต่อไป
รอขึ้นส่วนต่อไปเปลี่ยนชุดแล้วรอขึ้น
ชุดกัน มื้อนี้นับนับเปลี่ยนชุดประมาณสามชุด สุดนักนักสุดกับสุดมือกี่นะคะ เป็นสุดอันโชว์อันสารพัน
ค่ะ
แบบฟาวเปลี่ยนแบบฟาวไซละยีนะคะ
แต่สวยมากนะคะแต่งตัวสวย
สวยเนาะ สวยสวยอีหลีนะคะเป็นจะได้มื้อนี้ตื่นเต้นบ่
คือทีม costume แบบ โอ้ยตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเลือดไล่รอบแรกก็ตื่นเต้นขึ้นก็เพราะว่าเป็นโชว์ใหม่ตลอด
แมนโชว์ไม่ตลอด พี่หมีนี่แห้ง
ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปฟาดฟันกันแล้วนะคะกับบอส
การ การบ้านกับสินักเติบอยู่เด้เออ
แม่
การบ้านแต่ละเดือนนี้แต่ละรอบนี่กะ
แมนค่ะแต่ละรอบนี่โอ้โหนะเห็นพี่น้องก็เห็นโชว์แรกแล้วเนาะโอ้ค่ะน้ำนมแต่ว่าจะขี้แหม
เออ
ย่านขึ้นก็ถือขี้กับพองกันทั้งสี่
แต่คราวนี้มันก็ร่างกายงานสร้างเนาะ
ใช่ใช่
ยังมาโชว์อันสารพันอีกแฮงบ่อยากพากค่ะพี่น้องแบบเลิศแบบปังเลยบอกเลยว่า
ค่ะ แต่ก็ตั้งใจเฮ็ดเพื่อ เอฟ ซี บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้องนะคะขอให้ได้ม่วนได้ซื่นม่วนมีกำลังใจนะคะช่วงนี้ยุคโควิดนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันหมอลำก็เป็นกำลังใจพี่น้องพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้หมอลำนะคะนะอาศัยไพ่เพิงกันค่ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันสู้ไปด้วยกันนะคะ
แมน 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 พอคลายเครียด
แม่นค่ะ
พอคลายเครียดนะคะ
อย่าสิไปไสใดเนาะเงินติดโควิดไปหมอลำก็ออกลำบ่ได้ก็สิลำให้พี่น้องเบิ่งทางออนไลน์ตัวแบบนี้เนาะ
เออ เออ แมนนะคะ เดี๋ยวตัวเล็กจะพาไปชมบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะคะ บิวตี้ อันนี้จะเป็นน้องบิวตี้นะคะหวัดดีหน่อย
เนี่ย ก็สิให้ใส่หลายค่ะ
บิวตี้ชาแนลนะคะทุกคนค่ะนี่
ไม่ใส่ใส่ก็ได้
ใส่ใส่โหลดใส่หลายเลย
อันนี้ เอมนะคะ
สวัสดี
ทีมแดนนะคะ ตอนนี้กำลังจีเอออีหลี
กำลังประดับประดานะคะ
กำลังประยุกต์สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องเอ็มเอ็มเล็กนะคะโอเอ็มเล็ก เอ็มเล็ก
ฝากช่อง บี เอ็ม Official ด้วยนะครับผม
ลงกี่คลิปแล้วครับ
เจ็บปะ
เพิ่งทำใช่ไหม
ใช่เพิ่งทำแล้วก็จะทำไปเรื่อย
เขาบอกว่าหาไม่เจอให้ตัวเล็กเป็นเอ่อเดี๋ยวสิส่งลิงก์เข้าไปนะคะ ลิงก์ลิงก์ในเมนดีกว่าเมนในเมน YouTube ดีกว่าเนาะว่าช่องของใครบ้างนะคะ เพราะว่าเวลา เอฟ ซี เป็นคนถ่ายมันมาพอทั้งทั้งของเอ็มพร้อมทั้งของเอ็มนี่พร้อมนะคะ ทุกคนก็ต้องรอติดตามนะคะ
ขามา
ทุกคนค่ะโอเคค่ะเข้ามาในกล่องนี่นะคะยังซี่สาวอย่างนี้
ขามาในกล่องเร็วๆ ฝากช่องน้องเอ็มตัวตัวด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเขาหาช่องไม่เจอเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวตัวเล็กจะเอาลิงก์ลิงก์ลิงก์อ่า YouTube ของแต่ละคนน่ะมาเมนไว้ในใจอ่าในในเมนในเมน YouTube เอา และผู้ใดอยากหรืออยาก add หรืออยากติดตามกันให้พี่น้องไปกดติดตามได้เลยนะคะ สวยแท้สุดไหมโชว์อย่างนี้โชว์อย่างนี้
ป่านางเสือ
ๆเอ้า แมน
เอาไปช่วยอย่าง
ไม่บอกค่ะ ไปชม รอชม
รอชมในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะทุกคนค่ะบิวตี้ก็เลิศแต่โชว์ไลน์
เอมี่นะใส่ใส่ใส่ว่าเดี๋ยวมันอึดอัด
อะไรนี่บอก เอาให้บิวตี้ใส่เบิ้งเอาบิวตี้ใส่
นะคะคำยิ่งใส่กับเสือมั่งนี่
ใครเป็นยิ่งใส่นะคะทุกคนค่ะใครเป็นยิ่งใส่นะคะก็สวย
ปกติผู้ชายต้องใส่นะคะแต่ว่าเขาจะอ่อน
เอามาบ่พอหรือเปล่า
เขาจะแก่
แกงบ่
เขาจะออกแกงผู้ชายค่ะเขาจะออกแกงไม่ยิ่งทิมใหญ่จ้า
ข้าวแกงเด่นเด่นชิมใหญ่ล่าสุดทุกคน
เขาแกงยิ่งทิมใหญ่
ข้าวแกงเด่นที่
กันซีดอันหัวกับมีปีกกับมี
เอา เอารูปเอารูปมาเบิ่งดูล่ะ เออเทียงมาปีกเอาเอารูปมาเบิ่งตอนนี้ทุกคนกำลังแบบว่า อันนี้บ่ใส่ได้บ่ยายยายอันนี้บ่ใส่ได้บ่
นี่รูปก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะเอาแกงอีหลีแกงนี่สูตรแกงนี่จวด
ผู้ชายก็เลยเป็นโลนๆบ่
โอ้
เป็นโลนๆเนาะเบิ่งทีละ เออ
เป็นรถโหลดเอาหัวไม่ผู้ใต้ใส่
มาล่าสุดเอาเธอไม่อยากใส่เองมันบอก
เฉียงใส่ด้วยค่ะ ใส่ด้วย
จะก็ใส่แต่ที่แรกสนะ
ล่าสุด เออสู้ข่อยใส่แล้วจักว่าอันว่าไอ้ไอ้
อาจารย์มาใส่สูทผู้ชายแต่ไม่ยิ่งใส่สูทผู้ชาย
เอา
เพื่ออยู่กษัตริย์
เอา
ให้ผู้ชายใส่สูทไม่ยิ่ง
เอา
ไอ้ผู้หญิงที่สุดผู้หญิงบอกไหม
โอ้ยไม่ยิ่งทีมใหญ่ใส่สูทไม่ยิ่งทีมน้อย
เออ
ไม่ยิ่งทีมน้อยมาใส่สูทไม่ยิ่งทีมใหญ่
เอาล่าสุด
บ่ได้ขยายบ่ต้องหัวข่อยใส่
บนยอม
โอ้โห
ยังแน่นอยู่นี่
พี่บีบิวตี้จะไม่ได้รอเอาจนหมดพุทธบอกแต่เขาใส่ยังแน่นอยู่แน่นอีหลีได้ย่ายแบบแน่น
จะบอกข่อยใส่
แน่นกับสร้างชีวิตปัญญาใส่ กับสร้างอยากใส่นะเถียงใส่
มีความเถียงใจโอเคค่ะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะเดี๋ยวให้น้องๆนะคะไปพักผ่อนนะคะไปเตรียมตัวโชว์ต่อไปนะคะ ท่าน้ำตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดนะคะทุกคนค่ะก็จะเลิกแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดตีเจ็ดตีวันจะเที่ยงคืนแล้วนะคะก็คือเราจะล่ำลากันแล้วนะคะพี่น้องค่ะบรรยากาศเลยก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะน้องบิตี้กำลังเก็บของคุณ กำลังพักกันเศร้าเมื่อยพี่น้อง แบบบริแบบบริษัทแมนแต่นนะคะเดี๋ยวตัวเองจะขอตัวไปเก็บชุดก่อนนะคะไปเก็บชุดไปเก็บอันนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันบนห้องนะคะ
ไทยแนมตอนนี้ก็มาถึงห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ล้างหน้าแล้วนะคะเหลือถอดบิ๊กอายนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็จะมาขอบคุณนะคะ มาไล่นำใจจากแฟนๆนะคะ จากแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ที่มอบให้นะคะแดนเซอร์นะคะ ต่อไปนี้ก็จะตั้งใจซ้อมขึ้นมากขึ้นนั่นหมายเพราะว่าเอ่อไลฟ์ครั้งที่ สิบเก้า นะคะ เปิด เปิดจำหน่ายแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วก็มื้ออื่นจะเริ่ม พรุ่งนี้จะเริ่มเอ่อซ้อมกันนะคะ มาลัยออนไลน์ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยตัวเล็กต้องขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่มอบให้นะคะที่แรกบ่คิดว่าจะของสิได้เด้จริงๆก็มีของทั้งทั้งที่มีของป้ายชื่อพร้อมนะคะ แล้วก็ที่เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อพร้อมก็มีนะคะ อันนี้เป็น เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี แล้วก็แบบว่ามีแบบว่าเพิ่นเพิ่นให้ร่วมกันก็มีนะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เดี๋ยวตัวเล็กจะพามาเบิ่งมาลัยมีของผู้ใดแน่ อันนี้ตัวเล็กเจอยุธยานะคะ อยู่อยุธยานี่อ่านบ่ออกคือกัน แม่นบ่จ๊ะหรือเจบุ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีให้อ่าแดนเซอร์ด้วยนะคะ คนละห้าร้อยบาทนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีของไผอีกวะ หลายอยู่เด้แต่ว่าบ่ฮู้พี่เปาหรือเปล่าก็มีนะคะ แม่อะไร แม่ติ๋มเบลเยียมนะคะ ให้ตัวเล็กนะคะนี่นะคะของแม่ติ๋มนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีพี่อั๋นหรือเปล่า อ่านถึงบุบุนี่นะคะทุกคน มันอาจจะกล่องมันอาจจะกลับสอง อันนี้ก็ขอบคุณเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เอามาไล่มาให้แล้วก็ขอบคุณที่ตัวเล็ก เอ่อบริเอ่ยนามพร้อมนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะแสดงว่าคือว่าจะได้ไลฟ์ปานนี้ <laughs> เพราะว่ารอบนี้คือโชว์เยอะเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ นั่นละโชว์กันหลายพร้อมแล้วก็มีโชว์อลังการงานสร้างพร้อมด้วยแดนเซอร์ก็ใส่ขนฟูใส่หยังผู้แบบหลายโหลดเป็นสุดแบบ เจ็บตีนละหยี่อยู่ <laughs> เจ็บตีนละหยี่อยู่ว่าอั่นใส่สูทแสนเกือบไม่ใส่สุดไม่นะคะ ทุกคนขาก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมาได้นำใจนะคะ จาก เอฟ ซี ทุกคนเลยที่มอบให้นะคะ ตัวเล็กก็ต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้เอ่ยนามอ่าเพิ่นที่บ่ได้เขียนชื่อมาให้เนาะแต่แต่ก็ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ที่เมตตาเด็กคนนี้นะคะ ที่เมตตาแดนเซอร์ที่เขาที่คอยสนับสนุนเรื่อยมานะคะ แล้วก็จะตั้งใจทำงานตัวเองให้ดีที่สุดจะพยายามพัฒนาเจ้าของให้ ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่ผิดพลาดก็จะนำมาปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ต้องขอบคุณทีม costume ด้วยนะคะ ที่เพิ่นมาซ้อมโชว์ให้นะคะ ที่เพิ่นมาบอกโชว์บอกหยังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เม้นให้กำลังใจนะคะ แล้วก็คอยผลักดันมาตลอดนะคะ คลิปนี้ก็พาไปชมบรรยากาศของแดนเซอร์นะคะ จะจะอะไรขนาดไหนก็อาจจะเห็นแล้วเนาะ แล้วก็มาขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะ ของพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ของพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะคะ อาจจะมีบางท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะตัวเล็กก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริง จากเด็กน้อยคนนี้นะคะ ขอบคุณอีหลีเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้สมิสกรนะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ตัวเล็ก ชาแนล ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ